ตื่นตาตื่นใจทุกครั้ง ที่มีโอกาสได้เข้ามายังเมืองหลวง กรุงเทพ มหานคร วันนี้มาเดินเล่นแถวเขตพระนครครับเริ่มจาก สนามหลวง เป็นสนาม หญ้าเขียวชอุ่ม สะอาด น่าเดินภูมิทัศน์รอบๆก็สวยงาม ตรงนี้ ก็จะมีนักท่องเที่ยว ต่างชาติ นอนพักผ่อนหรือเดินสำรวจชมภูมิทัศน์ที่สวยงาม เหมือนกันกับผมนี่แหละ นกพิราบเอกลักษณ์ของสนามหลวงก็ยังบินว่อนเลิงร่า เล่น และก็หากินตามสนามหญ้า ผมตัดมาตรงบริเวณ วัดพระแก้วด้านซ้ายของผมเนี่ยเป็นกระทรวงกลาโหมด้านขวาก็เป็นวัดพระแก้ว นะครับ กระทรวงกลาโหมก็จัดภูมิทัศน์ด้านหน้าเนี่ยสวยงาม จัดแสดงยุทธภัณฑ์อันเป็นปืนใหญ่ตั้งแต่สมัยโบราณเนี่ย เป็นจำนวนมาก ปืนแต่ละ ลำแต่ละเล่มเนี่ยไม่รู้เขาเรียกสรรพนามว่าอะไรนะครับ ก็มีชื่อประจำอยู่ แต่ผมก็เป็นคนที่ ด้อยทางประวัติศาสตร์และก็จำชื่อ สิ่งสำคัญสำคัญทางประวัติศาสตร์ ก็เลยได้เดินเพียงแค่อ่านแล้วก็ จดจำเอา นะครับ ตึกกระทรวงกลาโหมก็คล้ายๆตึกที่อยู่ในต่างประเทศ ได้รับอิทธิพลทางยุโรปมา ยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ตัดจากกระทรวงกลาโหมผมก็เดินไปทางด้านทิศตะวันออก เพราะแอบเห็น เสาชิงช้าเล็กๆลิบๆไกลๆก็เลยเดินตามพี่ทหารผ่านศึกไปเห็นว่ามาติดต่อรับเหรียญอะไรนี่แหละครับ แถวๆนี้ก็จะ มีร้านจัดจำหน่ายเครื่องแบบเครื่องหมายทางทหารนะครับตรงสีกักเสาชิงช้านี่แหละ ตรงซอยก็ขายพัดยศแล้วก็ พระพุทธรูปต่างๆเยอะมาก เอาไว้ให้คณะสงฆ์หรือพุทธบริษัทจำกัดเนี่ยซื้อถวายวัดก็เยอะนะครับ ไม่นานก็เดินมาเห็นเสาชิงช้าที่ผม เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกในชีวิตนี่แหละ นะครับเป็นวงเวียนรอบๆเสาชิงช้า ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นวัดสุทัศน์ด้านซ้ายมือนี่จะเป็น อาคารบริหารงานกรุงเทพมหานครสำนักงานใหญ่เลยนะครับ ตรงบริเวณรอบๆนี้ก็จะสวยงามเหมือนกับคล้ายๆวัดพระแก้ว เสาชิงช้านี้ก็ได้ ต้นสักขนาดใหญ่ได้มาจาก ถ้าจำไม่ผิดนี่ อยู่ที่จังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีสวนสักสำคัญอยู่ตรงนั้น เรียกว่า สักใหญ่นี่แหละนะครับเขาไปเอามาจากตรงนั้นแหละนะครับไม่นานผมก็เดินเข้ามาที่วัดสุทัศน์ จิบกาแฟบุญไปหนึ่งแก้ว แก้วละ30 บาทครับ ก็คือเป็นของวัดนี่แหละนะครับทานกาแฟไปด้วยได้บริจาคทำบุญไปด้วย วันนี้โอกาสพิเศษวัดสุทัศน์จัดสอบ เปรียญธรรม3ครับมีกองอำนวยการสอบอยู่ข้าง โบสถ์อยู่นะครับ ผมก็เดินชมเงียบๆเพื่อไม่เป็นการรบกวนพระเณรที่มาสอบเปรียญธรรม เสียงประกาศก็ ให้คณะกรรมการคุมสอบ ควบคุมกำกับดูแล อย่าง รัดกุม พยายาม ตรวจสอบเณรที่เข้าห้องน้ำบ่อยๆ <laughs> ผมก็อมยิ้มอยู่โอ้ก็มาเรียนธรรมะเรียนความซื่อสัตย์เรียนอะไรก็ยังมีเรื่องแบบนี้อยู่ก็ธรรมดาครับผมเคยเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ มันก็แอบไม่ได้เราก็กลัวคนข้างได้คะแนนเยอะกว่านะฮะ แต่เอาเรียนไปมากๆเดี๋ยวก็จะเรียนรู้เองว่า ความซื่อสัตย์สุจริต นะครับ มันสำคัญมาก ไม่ต้องมีใครตรวจสอบหรอก แม้กระทั่งการรักษาศีลเนี่ยไม่ต้องมารับจากพระหรือรับแค่ครั้งเดียวในชีวิตหนึ่งหลังจากนั้นก็ประคับประคองไป นะครับไม่มีใครมาจับผิดเราหรอกใจเราเนี่ย จับผิดตัวเราเองเตือนตัวเราเองระมัดระวังตัวเราเอง ถ้า อวิชชาหรือความไม่รู้มันครอบงำเนี่ย ต่อให้สอบได้ปริญญาชั้นไหนต่อให้ศีลรับมากี่ล้านข้อ ถ้ายังมีอวิชชาอยู่ และไม่มีสติรับรู้เนี่ย มันก็พลาดได้ ทุกคนครับ ไม่ว่าทั้งฆราวาสและก็นักบวช ผมใช้เวลาอยู่ในวัดสุทัศน์สักพักหนึ่งก็เดินรอบๆแถวนั้นก็มีคาเฟ่มีร้านอาหารมีอะไรโอ้เยอะน่าเข้าไปนั่งครับแต่ผมมันกาแฟแก้วที่2ละ ถ้าเป็นแก้วที่3นี่ตาสวดแน่ <laughs> สักพักก็มาถึงวัดราชบพิตรสถิตศรีมารามนะครับเป็นวัดที่สวยงามที่แรกผมนึกว่าผมเดินหลงมาที่นครปฐม <laughs> พอเห็นเจดีย์คล้ายๆกับนครปฐมนะครับก็คงจะมีอิทธิพลใกล้เคียงกันนั่นแหละ เคลือบกระเบื้องสวยงามสะท้อนกับแสงแดดนิดๆเนี่ย โอ้ สวยมากครับมองไปเนี่ยเหมือนอยู่ในพระราชวังจนฝรั่งถามผมว่าตรงนี้ใช่พระราชวังไหม This is a palace ว่าท่าน <laughs> ผมก็บอกว่าบ่แม่นให้เจ้าย่างตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางพุ่นเด้อข่อยฮอกก็มาบางหันละว่าซั่น <laughs> หลังจากบอกฝรั่งได้แล้วผมก็ ชมความสวยงามของวัดราชบพิตรนะครับ โอ้ลายวิจิตรตระการตามากนะครับ เป็นวัดที่น่าเดินโดยเฉพาะวันนี้นี่มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ อากาศก็เย็นสบายมากเนี่ย ชวนให้การเดินเนี่ยโอ้มันเพลิดเพลินเจริญตาไปทั้งหมด แถวแถวนี้เขตพระนครนี่จะมีวัดอารามหลวงนี่เยอะมากนะครับ เยอะจนผมก็คงจะเดินไม่หมดหรอกวันนี้ถ้าตั้งใจเดินนี่น่าจะไม่หมด ก็เอา วัดที่ เราเดินผ่านแล้วก็แวะเข้าไปเลยไม่มีแผนอะไร ก็ฝรั่งเข้ามาเยอะนะครับส่วนใหญ่จะเป็นต่างชาตินี่แหละที่ผมเห็นเข้ามาชมวัด พอเหนื่อยน่องล้าสักพักเนี่ยผมก็ เห็น สวนหนึ่งน่าเข้ามาก เพราะต้นไม้ร่มรื่นดอกไม้สวยงามแล้วคนก็วิ่งออกกำลังกาย เอ๊ะสวนอะไรผมก็เลยแวะเข้าไป พอไปอ่านประวัติก็เป็นสวนที่เคยเป็น พระราชอุทยาน นะครับสำหรับกษัตริย์นั่นแหละ น่าจะเป็นสมัยร.5 นั่นแหละครับสวนนี้นี่ก็จะเป็นที่พักผ่อนส่วนพระองค์แต่ช่วงหลังเห็นว่า มีการปฏิวัติคณะราษฎรก็เลยยึดเอาสวนตรงนี้มาใช้ประโยชน์ ให้กับทางคณะราษฎรและก็ประชาชน ที่สวนนี้ก็บรรยากาศร่มรื่น เต่าเนี่ยมาทักทายผมด้วย อันนี้ก็เป็นต้นหว้าที่ได้รับการช่วยเหลือชีวิตบูรณะและก็ช่วยชีวิตมันเอาปูนมาโบกไม่ให้ แผลมีเชื้อโรคเข้าไปซ้ำนะครับ รอบๆสวนนี้ก็ฝรั่งก็เข้ามาพักผ่อนอีก นะครับ มันก็เลยเอากลายเป็นวันธรรมดาแล้วมีแต่ฝรั่งกับผมนี่แหละ <laughs> ซึ่งเป็นคนไทยท่องเที่ยว ส่วนคนไทยจริงๆน่าจะทำงานแล้วล่ะครับผมว่านะนั่งทำงานแล้วล่ะ ไอ้เรามันว่างฝรั่งก็ว่างก็เลยมาท่องเที่ยวอันนี้ก็จะเป็น ที่สำคัญสำคัญอันหนึ่งผมก็อ่านอยู่แต่ผมก็จำไม่ได้น่าจะ
อนุสาวรีย์สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์
เกี่ยวกับ สมเด็จร.5นี่แหละแต่ว่าเก็บ ไว้เป็นอนุสรณ์ ว่า มีความทรงจำกับสถานที่ตรงนี้ นะครับถ้าใครรู้ก็ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับแต่เป็นอนุสรณ์สถานที่ผมอ่านแล้วมันผมก็เศร้า เศร้าเลยล่ะครับมันเป็นอุบัติเหตุ เรือล่มแล้วก็ มีการเสียชีวิตตรงนี้แล้วก็เอามาเป็นหลักฐานที่ผมถ่ายมานั่นแหละนะครับ สักพักออกจาก สรานรมผมก็เดินเข้ามาตรงวัดโพ ผมมาบ่อยแล้วแหละนะครับวัดโพนี่ก็เป็นวัดที่ เก็บหลักฐานทางอดีตเป็นที่เก็บอัฐิของราชวงศ์หรือคนสำคัญของระดับราชวงศ์นะครับ ไม่นานก็ฝนตกผมก็เลยต้องรีบขึ้นเรือที่ท่าช้าง มายังท่าน้ำนนท์ ก็เป็นอันจบทริป one day trip รอบๆพระนคร สำหรับวันนี้ครับ